ทีนี้เราก็ผ่า การผ่าบางคนเขาก็ใช้ ใบมีดโกนคือ คือผมจะใช้ใบมีดโกนนี่มีโกนที่มีใช้โกนหนวดและมีสองด้านนะครับ แต่ผมเอามาหัก นะครับ ผมเอามาตัดแบ่งครึ่งนะครับนี่ ผมแบ่งครึ่งแบ่งไปใช้แล้วทีหนึ่งแล้วเหลือตัวนี้ บางคนเขาก็ใช้ผ่าเลยนี่ แต่ผมนี่ กลัวกลัวมันบาดมือตัวเองผมเลยไม่ใช้ไอ้ลักษณะเอาตัวนี้เลยเพราะมันไม่มีด้ามใช่ไหมครับ ผมจะใช้แต่เฉพาะเหลา เหลา อันนี้ผมจะใช้คัตเตอร์เล็กคัตเตอร์เล็กนี่ใบใหม่นี่ผมผมจะทำอย่างนี้ เอาวางลงกลางๆอ่ะ ผมก็มือเคาะหน่อยหนึ่งมันก็ได้พอดีแล้ว ผมควบคุมง่ายนะครับผมไม่ ผมไม่ใช้ นั่นเลย ทีนี้ผมก็เหลา นะครับเหลาตัวนี้ให้เป็นปากฉลามกิ่งที่เราเลือกมานี่ นะครับไม่เป็นปากฉลาม นะครับ มันมีอยู่สี่คู่เอาออกคู่หนึ่งมันชิด นะครับ ใช้มีดโกนตัวนี้นะครับเพราะว่าแผลแผลมันจะเรียบดีนะครับ ครับรูปแผลชิดๆมันก็พอดีนะครับต้นกิ่ง นะครับ ทีนี้เราก็ พันไม่ใช่จะใช้ ไอ้พลาสติก เทปไอ้ พันต้นไม้ก็ได้นะครับแต่ผมนี่ว่าผมไม่ชอบผมชอบชอบเชือกฟางนะครับ เป็นฟางมาแล้วก็ตัดพอขนาดนี้พอพอพอเหมาะนี่เราก็มาฉีกออก ฉีกเล็กๆไม่ต้องใหญ่นะครับ มัดพอให้เขาแน่นเฉยๆนะครับ สักรอบสองรอบก็ได้ครับไม่จำเป็น นี่ครับแค่นี้ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะทำให้หมดทั้งแปดต้นก่อนค่อยจะเอาไปใส่ถุงอบ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยดูอีกทีว่าตอนใส่ถุงอบใส่ยังไง จะได้จะได้ครบ ทุกขั้นตอนเลยนะครับ คือหลังจากที่เราผมเสียบเสียบ ได้ เสร็จทั้งแปดยอดแล้ว นะครับ อย่างที่นำเรียนไปเบื้องต้นแล้วนะครับ ผมก็นำเอาเอาทั้งแปด ทั้งแปดต้นนั้นมาใส่ในถุงพลาสติก ขนาด สามสิบคูณห้าสิบนี่แหละครับใส่มันแปดถุงมันใส่ได้พอดีนะครับ แล้วผมก็จะเอา เอาไม้ไผ่เสียบลง ลงตรงกลางนะครับเสียบใส่ต้นใดต้นหนึ่งตรงกลาง เพื่อเพื่อยึดถุงไว้ไม่ให้มันล้มนะครับแต่ก็เอาใช้เชือกฟางผูกอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็เอานำไปไว้ในที่ร่มนะครับสำหรับผมนี่ก็เอาเข้าใต้ใต้ถุงขนำนั่นแหละ แล้วผมใช้แสลมล้อมรอบใต้ถุนไว้ นะครับทำเป็นเรือนเพาะชำ นะครับไปใส่ไว้ ปกติที่เขาเสียบยอดอะไรเนี่ยเขาบอกว่าจะใช้ประมาณยี่สิบเอ็ดวันนะครับ